ครับนี่ก็เป็นหัวข้อที่ ไปเจอมาแล้วมันสะเทือนใจนะครับก็เห็นหลายๆครอบครัวก็เป็นแบบนี้นะครับก็วันนี้ก็เว้นเรื่องการเมือง สักนิดนึงนะครับมาหัวข้อนะครับบอกว่า ฉันดูแลพ่อแม่ชีวิตกลับแย่ คนที่ไม่ดูแลพ่อแม่ชีวิตกลับได้ดีเพื่อนๆสังเกตไหมฮะว่า หลายๆครอบครัวเลยนะครับ เขาเรียกว่ายังไงตัวอย่างที่เห็นแถวๆบ้านผมก็เหมือนกันนะครับ คนที่ดูแลพ่อแม่ในชีวิตก็คือแย่เลยนะครับเพราะว่าทำงานทำการไม่ได้ต้องเฝ้าดูแลตลอดนะครับ พ่อแม่ก็ด่าเช้าด่าเย็นนะครับ ไม่เคยชอบขี้หน้ากับไอ้ลูกที่ไม่เคยดูแลเลยเนี่ยนานๆมาทีเนี่ยโอ้ยรักจัง รักจังเมียเท่าไหร่ให้หมดนะครับส่วนไอ้คนที่ดูแลเนี่ย ด่าเช้าด่าเย็นนะครับตอน บั้นปลายชีวิตตอนตุยแล้วก็มรดกไอ้คนดูแลเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่ได้อะไรเลย ส่วนไอ้คนไม่ดูแลเนี่ยโอ้โหรับไปเต็มๆชีวิตแม่ง อะไรเฟื่องฟูนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์กันนะครับ ว่ามันมีหลากหลายยังไงบ้างนะครับว่าอย่างที่ขึ้นหัวข้อจริงไหมนะครับเขาบอกว่าคนนี้นะครับเขาว่า ผลตอบแทนที่เขาดูแลพ่อแม่นะครับก็คือความเครียด โรคซึมเศร้าเงินไม่มีได้แต่บาปนะครับ ความสุขสิ่งดีๆจะมาถึงกี่โมงนะครับ แต่ทำอะไรไม่ได้ครับก้มหน้าก้มตาดูแลต่อไปอันนี้คือความจริงใช่ครับก็คือแบบ อยู่กับมันไม่มีอะไรจะลงใจเลยสักวันหนึ่งนะครับอยู่กับความเครียดแล้วก็ซึมเศร้านะครับเงินที่มีก็แค่ค่าแพมเพิร์สนะครับอย่างเดียวแพมเพิร์สคนผู้ใหญ่นี่ ก็หมดตัวแล้วครับ ก็ต้องมาทนให้เขากลด่าอีกนะครับหันไปยืมตังใครก็ญาติพี่น้องก็ไม่มีนะครับ ต่อมาแล้วเขาบอกว่า สู้ๆนะคะหนูก็เป็นอยู่ค่ะเจอความยากลำบากสารพัดที่ประดังเข้ามานะครับแต่หนูก็สู้ค่ะเพราะมันคือหน้าที่ที่เราต้องดูแลพ่อแม่นะครับ คุณมีโอกาสดูแลถือว่าเรามีบุญใช่ครับ แต่บุญแล้วยังไงครับร่างกายจิตใจไปหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับบอกว่า เราดูแลแม่ตัวเองดีมากนะแต่คนที่เราดูแลคือแม่สามีนะครับ ซึ่งเขาเกลียดเรานะครับ แต่กลับมาได้ดูแลกันนะครับทุกวันนี้ก็ดูแลเพราะจำใจเพราะรักสามีพูดมากก็ไม่ได้ไม่มีใครรู้ว่า เราเครียดแค่ไหนใช่ครับ ตอนอยู่ก็ด่าเปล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 ่าต่อให้ทำดีแค่ไหนเขาก็เกลียดอะนะครับ แต่ก็ต้องทนเพราะคนรักเนี่ยมันเป็นความเครียดที่แบบหลายๆคนก็ ความกตัญญูนี่มันบางทีเราก็ มันใช้ไม่ได้กับบางคนนะครับนะครับ บอกทำไมฟังทำไมช่างเหมือนชีวิตเราเลยนะครับโคตรเจ็บปวดโคตรเหนื่อยเหนื่อยทั้งกายทั้งใจแต่ผ่านมาแล้วดูแลจนกระทั่งลาจากกันนะครับ ตอนนี้พ่อสามีอีกคนนะครับ นะครับ บอกว่าสามีต้องใช้คำว่าอดทนเปลืองมากนะครับโอ้ชีวิตมันก็อย่างนี้นะครับ ตอนมีชีวิตอยู่ก็ไม่เห็นหัวเรานะครับตอนเรา ดูแลก็ด่าว่าโคกสับนะครับส่วนไอ้คนที่ไม่ดูแลก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับก็ใช้ชีวิตกันปกตินะครับทิ้งความ เศร้าความดิ่งไว้กับคนที่อยู่ดูแลนะครับ ต่อมาเขาบอกว่าเราก็ไม่ค่อยลงกับแม่สามีแต่สุดท้ายก็เป็นเราที่ดูแลทั้งพ่อทั้งแม่สามีจนตอนนี้เขา ใจดีกับเราขึ้นมากว่าแต่ก่อนนะครับคนนี้เขาก็ยังโชคดีนะครับ บางคนทำไปเลี้ยงดูจนเท่าไหร่ก็ไม่ได้อะไรคืนมานะครับได้แต่คำสาปแช่ง นะครับต่อมานะเขาบอกว่าเหมือนกันเลยค่ะดูแลพ่อแม่ สามีพ่อรักสามีอดทนนะครับแต่19 ปีแล้วนะครับ เพราะแม่ย่าเกลียดเรานะครับพ่อปู่รักเราแต่ท่านเสียแล้วแม่ย่าด่าเราเกือบทุกวันนะครับเราได้แค่ฟังเพราะคำ เดี๋ยวหมอพอด่ากลับเดี๋ยวบาปนะครับ ต่อเวรต่อกรรมกันไปชาติหน้าอีกก็เลยเลือกที่จะเงียบยอมให้เขาด่าทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดแม่ย่าด่าเพราะไม่ถูกใจและเกลียดเรา คนใหญ่มันไม้แก่มันดัดยากมันเกลียดแล้วมันเกลียดเลยต่อให้ทำดียังไงเขาก็เกลียดครับ บาทหนึ่งเขาก็ไม่ให้อ่ะทรัพย์สมบัตินะครับที่เขาถ้าคนมีนะเขาไงเขาก็ไม่ให้นะครับ ไอคนที่ไม่เลี้ยงดูเนี่ยนานๆมาทีนี้ดีดีรักเดี๋ยวเอานู่นเอานี่ให้นะโหจะเป็นจะตายส่วนไอคนดูแลก็ ทำผิดนิดเดียวก็เหมือนทำผิดเยอะนะครับ วางแรงนิดหนึ่งทำนู่นนี่แรงนิดหนึ่งทำนี่ไม่ถูกใจหน่อยก็เป็นฟืนเป็นไฟเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ มันไม่มีอะไร สมบูรณ์แบบเลยนะครับกับการทำความดีกับเรื่องแบบนี้นะครับไอคนที่เลี้ยงก็ ลำบากต่อไปนะครับ หนูก็เลี้ยงทั้งพ่อทั้งแม่ค่ะและแม่สามีค่ะอายุ90กว่าแล้วแต่ท่านรักหนูไม่ดื้อมากอ๋อนี่ก็ดีครับ นะครับ ไอคนที่เจอคนดีก็ดีแต่คนที่แบบว่าที่เขาเจอตอนเขาก็ต้องสงสัยกับการทำความดีนะครับว่า กูทำความดีไปทำไมนี่ไม่คนตอบมา หลายๆครั้งมันเป็นแบบนี้ครับซึ่ง เราต้องเจอเรื่องแบบนี้เหรอ นะครับ ก็บอกว่าเกลียดเราสุดท้ายก็ต้องมาให้เราดูแลนะครับ ต่อมานะครับเขาว่าเราก็ดูแลแม่สามีคือเหมือนกันนะครับ เขาก็ไม่ชอบเราตั้งแต่เราได้กับสามีใหม่ๆตอนนี้30กว่าปีแล้วนะครับเขาทั้งด่าทั้งสาปแช่ง แต่ก็ลูกสาวเขา ไม่ดูแล ดีทุกอย่างครับนะประมาณนี้ครับแล้วก็มีพ่อมีแม่นะครับปล่อยให้สามีดูเรามาใส่ใจพ่อแม่เราดีกว่านะครับนี่เขาก็ ถามว่าเขาไม่ดูแลทางฝั่งสามีผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับกับดูแลพ่อแม่เองดีกว่าไหมก็ดีครับ นะครับก็เขาด่าขนาดนั้น ก็ต่างคนนานาจิตตังนะครับต่อไปนะครับ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแลแม่นะ แต่คนที่แม่รักไม่ใช่เราโอ้โห อันนี้โคตรเจ็บเลยนะครับเจ็บไปหัวใจแบบโคตรแตกสลายอะนะครับแบบว่า เราก็ดูแลอะแต่มันไม่ใช่คนที่เขารักนะครับ ยังไงมันก็ทำไม่ ยังไงมันก็ไม่ใช่อะนะครับ ต่อให้ดูแลเช็ดขี้เช็ดอะไร ถ้ามันคนที่มันไม่ใช่ ที่เขาอยากจะได้ก็นะครับคนที่ไม่ใช่นะ ทำยังไงเขาก็ไม่รักนะครับเขาบอกว่านี่จริงค่ะเป็นอยู่เหมือนกันค่ะ จริงบาปมากกว่าบุญนะครับนะครับ ใช่ค่ะน่าจะได้บาปมากกว่าบุญนะครับ ทำยังไงเขาก็ไม่รักนะครับคือ ต่อให้ดูแล มันก็พูดยากนะเดี๋ยวไปทำก็อกตัญญูมึงอย่างนู้นอย่างนี้ทำเพราะหวังนู่นหวังนี่ ทำ มันเป็น มันเขาพูดว่าทำดีแล้วได้ดีนี่มันก็เลยทำให้คนถอยออกมาเยอะนะครับแล้วก็ พูดยากนะถ้าเกิดเปรียบในทางศาสนาในสังสารวัฏนี่มันยาวนานนะครับเราก็ไม่รู้ว่า ผลของกรรมดีหรือกรรมชั่วอะไรจะมาปรากฏเมื่อไหร่นะเราก็พูดยากนะครับเอาอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ อย่าคิดแบบนั้นเลยค่ะเรา มีพี่4คนเราคือคนเลี้ยงดูพ่อแม่บางทีก็เหนื่อยบ้างน้อยใจบ้าง ทำไมเราต้องแบกทุกอย่างไว้แต่วันหนึ่งมีคนพูดกับเรา ว่าจำไว้นะหนูคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่ตอนแก่คือคนที่มีบุญนะครับที่สุดเพราะว่า แม้แต่หน้าพ่อแม่ยังแม้แต่บางคนหน้าพ่อแม่ยังมีโอกาสได้เห็นเลยนะครับคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่มักจะได้บุญและบาป หายไป ด้วยกันนะครับ มักจะได้บุญและบาปหายไปด้วยกันเสมอท่านจะอยู่กับเราได้สักกี่ปี อันนั้น <laughs> ไอ้ตรงนั้นไม่ได้แต่คนที่ต้องบางทีค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะครับคนที่ไม่มีแล้วต้องไปกู้หนี้ยืมสินแล้วก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ชีวิตก็ไม่ คือทำดีแล้วชีวิตกูก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ มีปัญหาทางใจเยอะแยะขึ้นมานะครับอ่านต่อแล้วก็บอกว่า เป็นกำลังใจให้นะสักวันเราจะผ่านมันไปได้จะย้อนกลับมามองตอนไหนก็รู้สึกภูมิใจครับที่ทำหน้าที่ลูกอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ก็คงจะทำได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าสุดท้าย ไอ้คนที่ไม่ได้เราหันไปมองคนที่มันไม่ได้ดูแลแล้วมันก็ได้ทรัพย์สมบัติมรดกได้ทุกอย่าง ไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรนะครับสิ่งที่ มันถามหาความยุติธรรมมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะเขาบอกว่าอันนี้จริงค่ะ เราก็เป็นคนอยู่เขาโดนด่าโดนว่าคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกลับชมอยู่ตลอดใช่ครับเขาจะต้องชมแบบว่าไอ้นู่นมันดีนะไอ้คนนี้มันแต่ไปอยู่แบบอยู่ไกลๆไม่ค่อยได้มาเยี่ยมโอ้ยไอ้คนนี้มันดีคนนี้ส่วนไอ้คนอยู่เนี่ยโอ้โหซุ่มซ่ามสะเพร่าทำนู่นทำนี่ไม่ก็ไม่เรียบร้อยคือหาเรื่องด่าแม่งทุกวันอะนะครับ แต่คนที่ไม่เคยทำอะไรเลยนี่จะเป็นคนดีนะครับ เราจะเลือกเป็นคนแบบไหนก็อยู่ที่เรานะครับต่อมาครับ ทุกคนที่ได้ดูแลพ่อแม่คือ บุญที่สุดค่ะเทวดาจะคอยช่วยเราในยามตกต่ำ อันนี้พูดไม่ออกครับ มันแล้วแต่ความเชื่อนะครับ นะครับ กราบจริงๆเลยค่ะคลิปนี้ ระยะประมาณ20ปีทำอะไร ก็ลงสุดๆเพราะเหมือนมีกรรมเยอะแต่พอพ้นจุดนั้นมาอะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะจากชีวิตที่เคยด้อยแทบไม่มีอะไรเลย มีแต่ความกตัญญูที่ทำมาทั้งชีวิตมันได้ดึงให้ชีวิตขึ้นสุดๆค่ะแต่ต้องรอเวลาที่เหมาะสม มันถึงจะดึงเราขึ้นจริงๆครับขอก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับ สำหรับการรอคอย 20 ปีนะครับ แต่บางคนอายุเขาก็ไม่ได้มีถึง 20 ปีนะครับ โดน เขาเรียกโดนความเครียด เขาเรียกว่าบั่นทอนจิตใจไปทุกวัน ความเครียด ความเหนื่อย ความล้านะครับ บั่นทอนจิตใจไปทุกวันชีวิต มันก็แย่นะครับ อ่ะ ต่อมานะเขาบอกว่า ผมดูแลแม่มา 30 ปี แต่น้องไม่เคยดูแลตอนนี้เขารวย ส่วนผมลำบาก ทำดีได้ดีมีจริงไหมผม แต่ผมถือว่าตอบแทนแบบแม่ถึงที่สุดแล้วเห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้เยอะนะครับ ก็คือคนที่ดูแลเนี่ยคือมันห่างไม่ได้เลย 24 ชั่วโมงอ่ะ มันจะทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ ต้องดูแล อย่างดีนะครับ ส่วนที่คนไม่ดูแลก็มีเวลาไปทำมาหากินดูแลครอบครัวใช้ชีวิตมีความสุขกินชาบูหมูกระทะ ส่วนไอ้คนนี้มันจะไปไหนได้ล่ะ มันก็ นะครับ อ่ะ แล้วทำไมความรวยกว่าจนกว่าถึงเป็นตัววัดความดีล่ะ ความภาคภูมิใจในตัวเอง คุณค่าความเป็นคน ถึงวัดค่าความดีของคนคนหนึ่ง อันนี้ก็ถูกของเขานะครับ แต่เป็นแนวปรัชญานะครับ คนที่อยู่หน้างานจริงๆอ่ะ <coughs> ความเครียดมันเยอะสะสมทุกวันนะครับ ต่อมานะครับ นึกว่าเราเป็นแบบนี้คนเดียวซะอีก เราเหมือนคุณเลยค่ะ ก็อย่างที่เขาบอกนะครับ คนที่ดูแลเนี่ย เหนื่อยจนเครียดซึมเศร้านะครับ <coughs> ส่วนคนที่ไม่ได้มาดูแลก็รอฟังข่าวอย่างเดียวสบายชิวๆนะครับ จะมีกี่คนที่รู้นะครับ ดูแลพ่อแม่ซื้อของให้พ่อแม่เงินทอง แต่พ่อแม่กลับเอาไปให้น้อง เอาไปให้พี่น้องหมด แต่วันหนึ่งเราไม่มีพ่อแม่ แก่แล้วพี่น้องไม่เคยช่วยนั่นแหละครับ นั่นแหละ เราเนี่ยบางทีเราเต็มที่นะทุกคนญาติพี่น้องเราช่วยแต่วันที่เราไม่มีเนี่ย ผลที่ได้กลับมามันเป็นแบบเนี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้คน อยากกตัญญูอยู่หรือเปล่า อยากจะช่วยอยู่หรือเปล่านะครับ มันก็เป็น สิ่งที่คิดได้สองแบบนะครับอ่ะต่อนะครับทำไมคนดูแลแม่โดนด่าโดนตะคอกใส่ต่างจากคนที่ไม่อยู่ดูแลใช่ครับไอ้คนที่อยู่ดูแลทุกวันเนี่ยโอ้เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนทำผิดนู่นนิดนี่หน่อยไม่มีอภัยใส่อย่างเดียวนะครับด่าอย่างเดียวมึงอย่างงู้นอย่างงี้ ส่วนไอ้คนที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนานๆมาทีนี้ดีทุกอย่างนะครับโอ้ดีรักจัดลูกคนนี้ เดี๋ยวกูจะยกอันนู้นให้อันนี้ให้โอ้โหนะครับ เราดูแลดี ทุกอย่างจนกระทั่ง เขาไม่ให้อะไรเราเลยแต่กลับให้ลูกชายที่ไม่เคยดูแลนะครับเราควรดูแลต่อไหมนะครับหรือถอยออกมาเราจะบาปไหม นี่แหละ <coughs> ในการทำความดีนี่ บางทีมันก็ท้อใจนะครับ ถามว่าไม่หวังก็ได้นะครับแต่ แล้วมันยุติธรรมแล้วหรอ มันก็ในโลกนี้คงหาความยุติธรรมยากนะครับอ่ะ แบบเดียวกันเลยให้แต่ลูกชายจนรวยส่วนเราจนแถมลำบากเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสามอนาคตวางไว้ คือ เราแหละที่ต้องดูแล นะครับ นะครับ เหมือนกันเลยค่ะดูแลแต่เขามองไม่เห็น แต่ก็ทำค่ะคิดว่าเราทำดีสักวันต้องได้ดี ก็ดีครับเราคิดเป็นกำลังใจเสริมแรงบวกให้กับตัวเองนะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่า ส่งกำลังใจให้เพื่อนร่วมชะตานะครับเกิดมา เป็นเราไม่ใช่เรื่องง่ายครับแบกความน้อยใจจนชินชาสู้กับชีวิตภายนอกแทบตายแต่ก็ยังมาเห็น และมารับรู้แล้วสู้ในใจตามลำพังจุกแต่ไม่ตาย <laughs> แข็งแกร่งนะครับคุณจันจิรานี่ก็แข็งแกร่งนะครับ ก็คือมันยังไม่ตายมันถึงที่สุดนะครับแต่ไม่ตายชีวิตก็ความหมายมันก็น้อยลงนะครับนะฮะ ไถฟีดไปเจอคนนู้นคนนี้มีความสุขแล้วเราหันมามองตัวเองก็ นะฮะต่อไปนะครับตั้งแต่เอาแม่มาดูแลนี่เงินเก็บก็หมดแถมด้วยเกิดเป็นโรคซึมเศร้าญาติพี่น้องไม่มีใครคบนะครับไม่มีใครโทรหา เราโทรไป โทรหาเราไม่ขอแล้วชาติอ๋อไม่ขอมีชาติหน้านะครับขอจบแค่ชาตินี้ดีกว่านะครับ จริงครับ เวลาเงินทองหมดเนี่ยพี่น้องใครจะส่งมาคนนู้นก็ไม่มีคนนี้ก็ไม่มีเฮ้ยลูกกูเรียนอย่างนู้นอย่างนี้ลูกกูต้องใช้เงินกูตัวอย่างนู้นอย่างนี้อ้าวแล้วกูไม่ได้ใช้เหรอไอ้คนเลี้ยงดูเนี่ย แล้วกูไม่ต้องใช้เงินเหรอ มันก็คิดอีกอย่างนึงครับ อ่านต่อครับอยากเห็นบุญในชาตินี้เพราะไม่รู้ว่าชาติหน้าจะมีจริงไหมทุกวันนี้เริ่มไม่เชื่อในความดีแล้วใช่ครับ มันก็บางคนก็ตั้งหน้าตั้งตาทำ แล้วสุดท้ายมันก็ ไม่ได้อะไรดีขึ้นมานะครับก็ท้อเหมือนกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้กันเพื่อนครับใครคิดเห็นยังไงก็ลอง คอมเมนต์มานะครับนะครับวันนี้ก็ดิ่งๆหน่อยเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ